วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง เดอะแบก ของทีม
คนที่ไม่ว่าทีมจะทำงานน้อยทำงานมากยังไงเนี่ยฉันจะเป็นตัวที่ทำให้มันแบบไปข้างหน้าได้ทีมทำงานไม่เสร็จฉันจะเป็นคนกดให้มันเสร็จ
ฉันจะเป็นคนที่คอยอุดรูรั่วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม
และเรากำลังจะบอกว่าอย่าทำแบบนั้นการเป็น เดอะแบก ไม่ได้ส่งผลเลวร้ายกับคนที่แบกอย่างเดียวแต่ส่งผลไม่ดีกับทีมด้วยครับ
ก่อนอื่นเมืองไทยเราเรียกว่า เดอะแบก
ฝรั่ง
ข้างนอกฝรั่งก็จะต้องบอกว่าเป็น Hero Culture
Hero Culture
แต่ฟังดูแล้วมันสวยไป ต้องอธิบายก่อนไหมครับว่า เดอะแบก นี่คือแบบ
ใช่ใช่ เดอะแบกหรือ
ตื่นเช้ามาทำอะไร
ใช่ใช่หรือ Hero Culture นี่คือยังไงนะเขาต้องทำอะไรนะ
จะเป็นคนที่รวบรวมอะไรหลายๆอย่างที่ทีมทำไม่ได้อยู่ในตัวคนเดียวกันอยู่ในตัวคนเดียวเลยเขาจะเริ่มมาจากความเก่งมีคนขอความช่วยเหลือแล้วเขาก็ช่วยเหลือคนมีจิตใจที่ดีก็ช่วยเหลือคนไปเรื่อยๆ
อืม
พอเดินไปเรื่อยๆแล้วอะ สิ่งที่ทีมทำได้มีกระจึงหนึ่งแต่สิ่งที่เขาทำได้ที่ทีมทำแทนเขาไม่ได้หรือไม่มีใครในบริษัทที่ทำแทนเขาได้เนี่ยมันเริ่มขยายขึ้นเรื่อยๆลองนึกดูถ้าเกิดแบบ
อ่า
flow อะ ถ้ามีคนมาถามขอความช่วยเหลือคุณเรื่อยๆผ่านไปปีหนึ่ง2ปีหนึ่งคุณก็ต้องเก่งขึ้น
อืม
ไอ skill set ไอตัว experience ตรงนั้นตัวประสบการณ์มันก็จะต้องขยายเพิ่มมากขึ้นในทางกลับกันมันไปกองอยู่ที่คนคนเดียว
อ่าครับ
ใน moment ในทางการแทนที่จะเรียกว่า Hero Culture เรียกว่าเป็น bottleneck ดีกว่าครับ
ใช่เอาเข้าจริงใช้คำว่าฮีโร่ก็ดูดีนะมันเหมือนกับว่าคนอยู่ในเมืองเนาะแล้วก็เวลาที่เกิดปัญหาขึ้นอ่ะ
ใช่
คือฉันก็จะเริ่มไม่แก้ปัญหาเองละฉันก็เริ่มว่าแบทแมนอยู่ไหนอะไรเงี้ย
<laughs>
หรือสไปเดอร์แมนทำไมไม่มาสักที
ใช่
เนาะ
ใช่
ครับก็เลยเป็นเหมือนเป็นฮีโร่ของเราหรือใน
ใช่ ใช่
culture จริงๆของงานก็จะมีเหมือนกันนะคือแบบ เราอาจจะไม่จำเป็นต้องจบมันก็ได้หรอก
อืม
เดี๋ยว เดอะแบก ก็มา
เออ
จัดการได้เองหรือบางทีก็ไม่ได้อยากจะพึ่ง เดอะแบก นะแต่ว่า ก็พี่เขาทำเองเร็วกว่า
ใช่
คือถ้าเราทำอาจจะใช้เวลา2วันพี่เขาใช้เวลา3ชั่วโมงแล้วเราจะทำทำไมนะก็ให้พี่เขาทำสิ
ใช่ ใช่ เผลอๆเดอะแบกอาจจะเป็นคนตัดสินใจว่าไม่เป็นไรผมทำเองดีกว่าถ้าเกิดผมปล่อยให้คุณทำคุณทำผิดผมก็มานั่งแก้อีก ผมทำเองเร็วกว่าทั้งการทำและการ
อ่า
ลดความเสี่ยงในอนาคตด้วยครับ ไม่ดีเหรอ
ใช่ แล้วเขาก็จะแบกมากขึ้นเรื่อยๆเนาะเริ่มเห็นไหมว่าจริงๆแล้ว เดอะแบก เขาแก้ปัญหาหรือเขาสร้างปัญหานะ
เขาแก้ปัญหาหรือเขาสร้างปัญหานะโดยเฉพาะตัวเขาเองด้วยนะ
อืม ใช่ แล้วสุดท้ายแล้วพอเขาไม่ไหวอ่ะเขาก็จะเกิด burnout ถูกป่ะ
ครับ
โดยอัตโนมัติเลยอ่ะแล้วเขาก็จะแล้ว burnout ปุ๊บเขาหายไปคราวนี้ทีมแบบ ระส่ำเลยนะ
มันมี keyword สมัยก่อนแบบ5 ปี10 ปีที่แล้วผมไม่รู้ยังใช้กันอยู่หรือเปล่าเขาบอกว่าเที่ยวล้างกรรม
เที่ยวหลังกรรม
เที่ยวล้างกรรมเที่ยวล้างกรรมคืออะไรคือ
โอ้
โอเคครับผมทำงานมาไม่หยุดเลย ผมจะหายไปแล้วนะ1 เดือน หายไปแล้วครับ แล้วก็หายไปเลย หมายความว่ากรรมที่เขามีไว้อะเขาก็พอหายไปปุ๊บทีมมันก็ต้องทำได้เนาะแต่ก่อนเขาเป็น bottleneck พอหายไปปุ๊บ
อืม
แค่นั้นน่ะเดี๋ยวเขาก็ทีมก็จะ manage แล้วเขาก็จะไอสิ่งที่เขาเคยเป็น bottleneck ก็จะมีทีมอื่นมาทำก็จะทำให้มันหายไปพอเขากลับมาปุ๊บเหมือนกับว่าโดนชะล้างกรรมไปเรียบร้อยแล้ว คนที่เคยโทรหาเขาจะหายไป คนที่เคยจะหายไปก็จะไปอยู่ในระบบใหม่ก็จะไปเปิดเริ่มใหม่ แล้วคนคนนั้นก็จะเริ่มกระทำกรรมเพิ่ม
<laughs> แต่ว่าเขาไม่รู้ตัวเนาะ
ก็เลยจะต้อง มันเป็น practice ข้างนอกเลยบอกว่าถ้าเกิดจะลาแบบลาทีเป็นเดือน อย่างฝรั่งเนี่ยแบบลาทีเป็นเดือน2เดือน เพราะอะไรเขาก็จะมีคำจะมีเทอมตรงนี้อยู่ว่า อ๋อ ไปล้าง cleansing
อ่าฮะ
cleansing holiday
อืมโอเคเพราะจริงๆธุรกิจอย่างธนาคารเองก็เคยได้ยินเหมือนกันนะว่าแบบเขาต้องมีช่วงเวลาที่ให้ใครบางคนในทีมเนี่ย
อืม
ลาออกไปยาวๆ
อืม
เพื่อให้แน่ใจได้ว่าต่อให้คนคนนั้นเนี่ยมันหายไปจริงๆทีมก็ยังเดินต่อไปได้นะอืม
ยังเดินต่อได้นะ มันต้องเป็นแบบนั้นเลยเหรอ ต้องรอถึงให้คนแบบล้างกรรมผมทนไม่ได้แล้วนะครับผมไปแล้วนะครับผมหายไปเดือน2เดือนแล้วถึงค่อยมาตระหนักกันแล้วค่อยมาแก้ปัญหานี้เลยเหรอ
อ่า อืมจริงๆมันไม่ต้องเนาะเอาเข้าจริงแล้วเราก็สามารถที่จะพอเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มรู้สึกว่ามีใครบางคนในทีมเป็น เดอะแบก
อืม
หรือตัวเราเองเป็นเริ่มรู้สึกว่าเป็นคนที่แบกหรือเริ่มแบบจะ burnout
อืม
เราอาจจะต้องย้อนกลับมาดูว่า เอ๊ะเรา ถือเยอะเกินไปหรือเปล่านะหรือเรา
อืม
เราเป็นคนเดียวหรือเปล่านะที่ทำเรื่องนี้ได้
ครับ ผมคิดว่ามีสองมุมผมคิดว่ามันแบ่งมาได้เป็นสองก้อนถ้าเกิดเราจะแก้ตรงนี้เนาะ
อืม
อันแรกคือด้าน responsibility หรือว่าความรับผิดชอบ
อืม
กับอีกอันหนึ่งคือด้าน skill set หรือว่าความสามารถ
อืม
ด้าน ความรับผิดชอบก่อน
ครับ
จะเห็นได้ว่าพอเป็น the แบกปุ๊บพอมีคน set expectation หรือว่ามีคนตั้งความหวังไว้แบบว่าอ๋อ พี่คนนี้แหละจะมาช่วยเราได้ความรับผิดชอบมันขยายไปเยอะขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆผมคิดว่าอันแรกก่อนคือถ้าเราเป็น
ใช่นั่นแปลว่าเราก็ต้องไปทำสิ่งนั้นใช่ไหม
the แบก คุณควรจะดูตรงนี้หรือถ้าเกิดเราทำงานกับ the แบกอย่างน้อยอ่ะดู boundary ตรงนี้ก่อนอย่างน้อย เริ่ม ตั้งคำถามหรือว่าเริ่มเปิด conversation เริ่มมานั่งคุยกันว่า responsibility ตรงนี้ยังโอเคใช่ไหมพี่ ยังไหวอยู่ใช่ไหมครับ
อืม
response ตรงนี้มันไม่ได้กว้างไปไหมหรือว่าต้องการให้มันมีการมี ownership อะไรที่มันเพิ่มมาหรือเปล่า
ยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยสิ เช่น owner สมมุติว่าผมเป็น PM เนาะ PM เป็นแบกบ่อย
ครับ เป็น PM PM นี้
มาก
ทำไม PM เป็น
<laughs> แบกแบก
the แบกเยอะมากเพราะว่าเป็น
อ่า
role ส่วนมากจะมีแค่คนคนเดียวในทีม
ใช่ ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะมีอะไรที่เป็นสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาต้องทำที่คนอื่นทำแทนเขาไม่ได้ในทีม
เช่น
ต้องtrack ว่าทีมทำ ตามแผนหรือเปล่า
Track progress ของงาน
ช้าไหม track progress
ว่าตอนนี้งานที่เสร็จกับแผนที่เราวางไว้มันไปด้วยกันหรือเปล่า ใช่ไหม
อาจจะต้อง coordinate กับทีมอื่น ถ้าเกิดจะทำ go live
เพราะเขาต้อง responsibility หมายถึงว่า ถ้ามันไม่เป็นไปตามแผน เขานี่แหละที่ต้องเป็นคน take action
จะก็กระโดดลงไป ลงโคลนไปสะสางไปทำเอง
ใช่ เป็นหน้าที่เขา
เป็นหน้าที่เขา
เป็น responsibility ของก็ดูเป็นหน้าที่ที่เขาต้องทำปะ
ใช่ แต่ในมุมของ responsibility เนี่ย มันไม่ใช่ศูนย์กับร้อย มันไม่ใช่ขาวกับดำ
อืม
มันไม่ใช่แบบอยู่ดีหาแล้วมันไม่นั่นเลย responsibility อ่ะมันมี second seat ได้ มันมี third seat ได้ ไม่ใช่ว่าถ้าเกิดคุณ
อืม
PM ป่วย ไม่มีใครทำ report เลย อย่างนั้นเลยเหรอแปลว่า
หรือไม่มีคนดูเลยว่า progress ของงานมันเป็นไปตามกำหนดหรือเปล่า
ใช่
เอาเข้าจริงแล้วผมมองว่าทุกคนในทีมมันสามารถเป็นคนช่วยเขาได้นะ
ใช่ เท่าที่ฟังพูดมา responsibility ของใครทุกคนในทีมเราทำตรงนั้นได้หมดครับ
ครับ
ในหัวผมจะถือว่า responsibility ของคนในทีมอะเราพูดเป็นทีมเนาะมันคือ cross functional เพราะฉะนั้น
ครับ
มันจะมี spike ถ้านึกถึงแบบ process อาจจะแบบเริ่มมา requirement เข้ามาปุ๊บ BA เดือดร้อนโหต้องทำเยอะมาก เสร็จปุ๊บ designer เดือดร้อน เฮ้ยเออจะต้องมีดีไซเนอร์ทำเสร็จปุ๊บต้องรีบปั่นให้เสร็จนะภายใน
อ่า
2 อาทิตย์ เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวก็จะมีมาเป็นdevelopment เอ้ยต้องปั่นให้เสร็จนะอีกภายใน 2 วันมี QA มันจะเป็น wave อย่างนี้ขึ้นเรื่อยๆ ผมคิดว่าทีมที่ดี
โอ้ อืม
ควรจะ overlap กันได้ มีคนที่เป็น
ครับ
main นั่นแหละ100%แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าร้อยแล้วศูนย์เลย มันต้องมีคนที่เป็นเบอร์สองได้ ให้ตัวสิ่งที่มันกำลังเกิด fluctuate ให้มันเคลื่อนไหวแบบอย่างนั้นนะให้มันลดลงมาให้มันเสถียรให้ได้มากที่สุด ไม่ต้องหวือหวาไม่เหมือนกับ wave อัฒจันทร์
แต่นี่มันเปลี่ยน culture การบริหารจัดการองค์กรเหมือนกันนะ เพราะว่า
ครับ
ก็ สำหรับโปรแกรมเมอร์เนาะ
ครับ
ว่ามันไม่ใช่ job description ของฉันที่จะต้องไปดูว่างานมันจะเสร็จตามเวลาหรือเปล่า ในขณะเดียวกัน มันเป็น job description ที่เขียนไว้ชัดเจนว่าเป็นหน้าที่ของ PM
PM ใช่
ใช่ปะนะมันก็เลยทำให้แบบก็ PM ก็กลายเป็นคนแบกเรื่องนั้นคนเดียว
อืม
แล้วก็ developer ก็แบก ไม่แบกเรื่องนั้นเลยเพราะตาม
นะครับจะให้ PM มาเขียนโค้ดเหรอนะ
ใช่แล้วตาม
<laughs> ก็จะมีอย่างนี้
job description แล้วมัน ไม่มาเนาะ
ครับ
ครับ แต่ถ้าเกิดเราจะบอกว่าให้ทีมทำนอก job description
อืม
ได้ด้วย
อืม
อันเนี้ยก็จะเริ่มแบบ อ้าว เราจะมี job description ไปทำไมนะ
อืม ผมอยากให้ตรงนี้เป็นการเริ่มโดยการเริ่มต้นคุยกันครับจริงๆแล้วอ่ะ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรก็ได้นะจริงๆแล้วคนที่แบกเขาอาจจะยัง
อืม
happy ดีอยู่เขาสามารถที่จะมี work life harmony ได้เต็มที่ของเขาและเขาพร้อมที่จะทำสิ่งที่จะทำอันนั้นไม่มีปัญหา เพียงแค่ว่าอย่างน้อยแบบเริ่ม communication เริ่มคุยกันก่อนไม่อยากให้เป็นอะไรที่คิดเอาเองไม่อยากให้มุมใดมุมอื่นคิดเอาเอง และถ้าเกิดมันเริ่มคุยกันแล้วอ่ะมันสามารถที่จะต่อยอดได้ ในหลาย ๆ ที่ เช่นถ้าเกิดอย่าง dev บางคนอยากจะแบบเฮ้ยอีก 3 ปีผมอยากกระโดดไป ด้าน manage บ้างครับ
อืม
อ่ะจะได้มีที่ในการที่จะให้เขา grow ตรงนี้ได้ หรือPM บางคนอาจจะแบบเอ๊ะไอ้ตรงนี้ผมอยากจะได้ backup หน่อย ผมอยากจะลดความเสี่ยงของผมเอง ไอ้ตรงนี้ผมต้องการความช่วยเหลือ ตรงเนี้ยมันจะเป็น จุดเริ่มต้นที่ดี อย่างน้อยคุยกันไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ แต่อยากให้คุยกันเรื่อง responsibility
โอเค อันเนี้ย management ต้องเข้าใจด้วย
ครับ
เนาะเขาจะได้รู้ว่าจริงๆ
ครับ
responsibility มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ใครคนใดคนหนึ่ง มันสามารถที่จะช่วยเหลือกันได้คนนี้อาจจะเป็นเบอร์หนึ่งแต่มันต้องมี
ครับ ครับ
second seat third seat
ใช่ใช่ใช่
เนาะ แล้วก็เมื่อกี้
ใช่
โยงไปว่ามันจะเกิด responsibility ที่มันเป็น third seat
ครับ
ได้ second seat ได้เนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นที่ knowledge ใช่ไหม
มาถึงอีก part หนึ่งใช่นั่นคือเป็นที่
ใช่
knowledge เป็นที่ความสามารถแล้ว
ครับ
ครับ
ครับเพราะถ้าเกิดฉันไม่รู้เรื่องนั้นเลยอ่ะ
อืม
ฉันก็เป็น second seat to assign ให้เป็น second seat ก็จะทำอะไรไม่ได้อยู่ดี <laughs> ไม่มีความรู้เรื่องนั้น
มันเลยเป็นสาเหตุที่ มี practice ที่ทำให้สามารถที่จะ ถ่ายเทข้อมูลความรู้กับคนในทีมได้ลื่นขึ้น
อืม
Knowledge sharing
ครับ
ก็เป็น basic basic บอกว่าถ้างั้นมาแชร์หน่อยสิ คุณทำอะไร เราทำอะไร เราอยู่ cross functional team เราควรจะเข้าใจว่าแต่ละทีมทำยังไงเนาะ
ครับ อ้าวมันมีท่าง่ายด้วยนะ
อ่า
คืออาจจะไม่ต้อง
อืม
knowledge sharing นะ วิธีการที่ทำให้ความรู้มันกระจายคือจับเขามานั่งใกล้ข้างกัน
อืม อืม
คือเขามานั่งข้างๆกันเขาไม่ต้องคุยกันก็ได้นะต่อให้เขานั่งหันหลังกันทำงานเนี่ย
ครับ
เขาจะได้ยินเสียงจากอีกคนนึงอะ
ครับ อืม
แล้ว knowledge มันจะวิ่งผ่าน
อืม
เขาเข้าไปเรื่อยๆแล้วเขาจะเริ่มทำได้ขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเราบอกว่าUX
จริงครับ
คุณนั่งทำงานอยู่แผนกนู้นนะครับ
อืม คนละตึก
ใช่ dev ไปนั่งทำงานอีกแผนกนึงนะ ห่างกัน 20 เมตรอย่างเงี้ย
เออ
ความรู้ก็ไม่ถ่ายเทละ
20 เมตรเหมือน20 กิโล
ใช่มันใช่เพราะว่าออกจากลิฟต์มาก็เดินไปโซนนั้นเลยแล้วไม่เคยได้คุยกันเลยเนาะ
เออเดินซ้ายเดินขวาใช่
ครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาทำงานที่มันเป็นอยู่ใน core value เดียวกัน
ครับ
ก็ให้เขานั่งใกล้ๆกัน
ครับ
ครับโดยไม่สนใจว่าจริงๆแล้วคุณอยู่ตำแหน่งอะไร คุณกำลังสร้าง core value นี้คุณควรจะอยู่ใกล้ๆกัน
ครับ
ครับยากนิดนึงเพราะเอาเข้าจริงแล้วมนุษย์คนหนึ่งอ่ะมันก็นั่งข้างๆคนอื่นได้ไม่เยอะหรอก
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องจัดทีมให้ดีว่าใครจะนั่งข้างๆใคร
มันมี practice อย่างอื่นที่จะช่วยให้ทีมทำตรงนี้ได้ลื่นขึ้น ที่บัญญัติไว้ได้เพิ่มขึ้น เช่นหนึ่ง pair programming
อืม
หรือการ rotate คนที่นั่งใกล้อย่างแบบเซตที่ไว้เลยว่าเรานี่เรานั่งวันจันทร์นั่งตรงนี้วันอังคารนั่งข้างตรงนี้ทำงานอย่างเดิมได้แค่เราตัดสินใจว่าจะย้ายที่คน หรือการทำเวิร์กช็อปด้วยกันอะไรพวกนี้ที่ตรงนี้ช่วยได้
ครับ
ผมคิดว่ามี practice อีกเยอะที่คนคิดมาเพื่อที่จะช่วยแก้ knowledge transfer ตรงนี้ครับ
ครับในฐานะถ้าใครเป็น management เมื่อไหร่ก็ตามที่สังเกตเห็นฮีโร่ในองค์กรเห็น เดอะแบก ในองค์กร
ครับ
สำหรับ องค์กรที่เป็นซอฟต์แวร์ Product
คือ ต้องไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีนะผมคิดว่าเขาเริ่มมาจาก ที่ที่ดีหมายความว่าเขาต้องการที่จะช่วยคนถ้าเกิดเขาไม่อยากที่จะช่วยอ่ะเขาไม่สามารถที่จะมาเป็น
ใช่
เดอะแบก ได้แต่แรกหรอก
ใช่
เพราะมันต้องมาจากการที่ว่าอ๋อคุณมีปัญหาผมช่วยผมไปแต่ในจุดหนึ่ง อยากให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นอยากให้เราลดความเสี่ยงของ
อืม
process ของเราของ product ของเรามันก็ต้องมีอะไรที่มาช่วย
ครับ ใช่
ครับ
ครับดังนั้นเห็นเดอะแบกก็ไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนไม่ดีนะครับ <laughs> หรือว่าเขาเป็น
ใช่ใช่ใช่
มะเร็งขององค์กรนะเขาเป็นเนื้อดีแค่ต้องเข้าไปช่วยเขาทำให้เขาไม่แบกอยู่คนเดียวให้ทุกคนรับโหลดไปด้วยกัน
ใช่ mindset คือทำยังไงให้เขา scale ได้เนาะ
อืม
ครับแล้วถ้าเขาทำตรงนี้ได้ดีเนี่ยถ้าเขาตรงนี้ได้ดีในทีมหนึ่งทำให้เขาช่วย10ทีมได้ไหมอ่ะเป็นอะไรที่เราควรจะมาคุยกัน ผมเลยบอกว่า practice เช่นแบบว่าอย่างแบบ pair programming หมายความว่าแบบ
อืม
นั่งกันสองคน คีย์บอร์ดตัวเดียวจอตัวเดียวอย่างเงี้ยพอเข้าไป <coughs> แนะนำหรือ introduce ให้กับ organization แล้วเขาจะบอกว่าทำทำไม
อ่าใช่เพราะ
เพราะว่าเฮ้ยมันเสียเวลาคุณเอา developer สองคนมานั่งเสียเวลา
มันขัดกับการ management สมัยก่อนไงเพราะว่า
ใช่มันขัดใช่
management สมัยก่อนก็คือ ก็คุณทำงานเนาะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เอาปลาใส่กระป๋อง
เออใช่ใช่
ระหว่าง แยกกันสองคนสองคนเอาปลาใส่กระป๋อง
ใช่
กับมาช่วยกันเอาปลาใส่กระป๋องเนี่ยแยกกันน่าจะเร็วกว่า
ใช่ ใช่
ครับ แต่งานครีเอทีฟและงาน programming ไม่ได้เป็นแบบนั้น
ใช่ ผมเลยไฮไลท์ว่าก่อนที่จะทำ process พวกเนี้ย เริ่ม conversation ก่อน ฮีโร่ อยากให้แบบสดุดีฮีโร่ไว้ คนที่แบกเขาสำคัญแต่ว่า
อืม
พี่ครับผมอยากให้ชีวิตพี่ดีขึ้นอยากให้พี่ช่วยคนได้ไกลขึ้นมากขึ้นต้องทำยังไงนะคุยกันเรื่อง
อืม
responsibility ก่อนแล้วมันจะเริ่มเห็นว่าอ๋อเฮ้ยตรงนี้เฮ้ยตรงนี้เราเสริมได้ตรงนี้นั่นได้ไม่ให้0 ถึง 100ให้มี second seat third seat ให้ variant มันลดลง แล้วเวลาพอเข้าใจถึงว่าทำไมเราอยากจะไปทางนั้น
อ่า
practice ที่มันฟังแล้วมันปลาแรมปลาแรมแปลกๆ เช่น pair programming
อ่า
มันถึงมาตอบโจทย์
ครับหรือการเอาคนที่อยู่คนละแผนกมานั่งด้วยกัน
ใช่
ครับ
ทำไมคนละแผนกต้องนั่งด้วยกัน ถ้าเกิดแบบบอสสั่งมาคุณต้องไปนั่ง เขาก็จะถามว่าทำไมครับ ผมทำอยู่ดีๆปกติก็ดีอยู่แล้วทำไมผมต้องไป
อืม
ผมเลยคิดว่าตรงนี้เริ่มด้วยการคุยกันเรื่อง responsibility สำคัญสำคัญมากครับ
ครับ อ่า
why get to why
คุยเรื่อง เพื่อที่จะช่วย เดอะแบก
<laughs> ไม่ได้ช่วย the back ใช่ครับ
เนาะ แก้ปัญหาเรื่อง responsibility
ครับ
นะครับ ทำยังไงไม่ให้เขาต้องถือไว้คนเดียว
ครับ
กระจายได้แก้ปัญหาเรื่อง knowledge
ครับ
แก้ปัญหาเรื่อง knowledge อาจจะแก้ด้วยการที่ทำให้เขาได้สื่อสารกันมากขึ้นได้สอนมีเวลาให้
ครับ
มีเวลาให้เขาสอนอยู่คือ ก็ไม่ได้อยากบอกว่าให้จัดเวลาสำหรับสอนนะ แต่อยากให้การสอนการถ่ายทอดความรู้หรือการคุยกันเป็นเรื่องปกติ
ปกติของทีม
ปกติของทีมทำให้เกิดขึ้นตลอดเวลา แล้วถ้าเราดูเรื่อง responsibility ได้ ดูเรื่อง knowledge sharing ได้ ผมว่า เดอะแบก จะเริ่มเหนื่อยน้อยลง แล้วแทนที่เราจะมี เดอะแบก คนเดียว
ครับ
เราจะมี เดอะแบก ทั้งบริษัทเลย
ตรงนั้นต้องสเกลนะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเราจะช่วยกันแบกทั้งบริษัท
ใช่ คลาสสิก ถ้าจะ deploy ต้องให้พี่คนนี้ทำครับ พี่คนนี้ทำแล้ว safe ทำแล้วมั่นคงทำแล้ว release ออกไปแล้วทุกอย่างพร้อมไม่ต้อง roll back ได้ หมายความว่าทุก release จะมารอที่คนคนนี้
ใช่ เป็น bottleneck
ซึ่ งแทนที่ว่าจะบอกว่าถ้าต้องการ quality ต้องให้คนคนนี้ทำมันควรจะกลับกันคือถ้าให้คุณแบกตรงนี้ทำ
อืม อ่า
จะ scale quality ยังไง โดยที่เขาไม่อยู่ นั่นเป็น
ใช่
mindset ที่ต้องมานั่งคุยกัน
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ มันก็จะกลายว่าถ้าเกิดจะ deploy ให้ได้ quality ดี
ครับ
คุณควรทำแบบนี้
อืม
และ knowledge คนที่รู้ knowledge นี้ ไม่ได้อยู่ที่คนคนเดียว
ใช่ใช่ใช่มีประสบการณ์มีคนที่เคยทำตรงนี้แล้ว
เนาะ ถูกกระจายไปแล้ว
second seat third seat ทำกันพร้อมเป็น culture เราทำกันตามปกติ ความหนัก มันจะลดลงเรื่อยๆ อยากควรจะสดุดีฮีโร่เราครับเราควรจะสดุดีฮีโร่เราคนที่แบกเราช่วยมาถึงตรงนี้แล้วชีวิตเขาต้องดีขึ้น
ครับ เยี่ยม ใครเป็น เดอะแบก อยู่ตอนนี้ เราอยากให้ชีวิตคุณดีขึ้นครับ ช่วย กระจาย responsibility ของคุณออกไป กระจาย knowledge ของคุณออกไป แล้ว คุณจะแบกน้อยลง ชีวิตจะดีขึ้นครับ ขอบคุณครับ